สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำความรู้จักกับไม้มงคลประเภทหนึ่งค่ะ ชื่อเพราะแล้วก็ความหมายดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชื่อต้นนี้นะคะ รวยไม่เลิกค่ะท่านผู้ชม
รวยไม่เลิกนะคะ จัดว่าเป็นว่านมงคลเสริมโชคลาภค่ะ เชื่อว่าช่วยส่งเสริมความร่ำรวยโชคลาภเรียกเงินเรียกทองรวมถึงนะคะ กิจการต่างๆ การค้าขายค่ะเพื่อนๆ ให้มีความมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ นิยมปลูกไว้ประดับบ้านแล้วก็อาคารต่างๆนะคะ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจนะคะ
ดูชื่อแล้วก็ความเป็นมงคลของเขาแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านนะคะ ปลูกชอบรวยไม่เลิกกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ รวยไม่เลิกเนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ สามารถที่จะขยายพันธุ์นะคะ โดยการแยกหน่อดูเนี่ย ถ้าแยกหน่อแยกกอออกไปนะคะ เพื่อนๆ ได้เยอะมากอะค่ะ ได้เป็นสิบกระถางดูดูฝั่งนี้นะคะ นี่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการนี่การชำนะคะ แค่ตัดกิ่งมาชำๆไว้รากเขาก็จะงอกแล้วนะคะ ทำได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังพิมพ์จะทำคลิปวิดีโอนะคะ ขยายพันธุ์รวยไม่เลิกแบบง่ายๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ และที่สำคัญค่ะเพื่อนๆ รวยไม่เลิกเนี่ย ทุกวันที่หนึ่งและสิบหกนะคะ ลองสังเกตใบเขาดีๆนะเพื่อนๆ วันนี้ดูก่อนมีตัวเลขอะไรไหม เพราะวันนี้วันที่สิบหก นี่ คนโชคดีนะคะ คนจะโชคดี เห็นอะไรก็คือโชคดีไปหมดนะคะ ก็จะเห็นมีตัวเลขขึ้นมา แล้วก็นำความโชคดีและที่สำคัญนะคะ เวลาที่เขาออกดอกนี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเชื่อว่านะคะ คนที่เจ้าของบ้านนั้นนะคะ ก็จะมีความโชคดีนะคะ ได้ ได้รับความโชคดีแน่นอนนะคะ ลักษณะใบนะคะ รวยไม่เลิกเนี่ย เขาก็จะมีจุดจุดเขียวนะคะ ใบยาวรีนะคะ นี่ส่องหาก่อนเพื่อนๆดู เยอะมากเลยนะคะ กอใหญ่มากต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็แจกจ่ายแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ Pimkwan ก็แบ่งปันต้นไม้แจกฟรีแลกฟรีนะคะ ชื่นชอบค่ะ เพราะว่าเราชื่นชอบในการปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบต้นไม้ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Pimkwan channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่ Pimkwan พาท่านผู้ชมนะคะ แนะนำเคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ดีๆ สวยๆ และที่สำคัญนะคะ พาชมต้นไม้สวยๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ Pimkwan ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ